สำหรับบางคนแล้วก็น่าจะคิดได้เหมือนกันแหละครับว่าการทำงานร่วมกันหลายๆคนก็น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าและน่าจะทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นอีกเยอะซึ่งมันนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติในสังคมมนุษย์ใช่ไหมล่ะครับและถ้าเรานั้นสามารถมีคนที่คอยช่วยงานเราได้ถึงหลักแสนคนหรือหลักล้านคนเลยเนี่ยอีกทั้งพวกเขาเหล่านั้นก็ยังคงจงรักภักดีต่อเราแถมยังทำตามคำสั่งของเราอย่างไม่มีข้อโต้แย้งอีกด้วยมันก็เรียกได้ว่าคนที่คุมคนพวกนั้นได้อยู่นั้นก็คงจะต้องมีอำนาจและก็แข็งแกร่งสุดๆกันไปเลยใช่ไหมล่ะครับเพราะงั้นวันนี้หน้าสารบัญอนิเมะอย่าง Anidex ของพวกเราเลยอยากจะพาเพื่อนๆไปดูขุมกำลังของอีกหนึ่งตัวตนที่เพิ่งจะได้มาโลดแล่นในโลกของอนิเมะซึ่งก็เป็นมนุษย์เพียงแค่หนึ่งเดียวที่ได้ครอบครองกองทัพแห่งเงาสุดแข็งแกร่งเอาไว้กับการรวบรวมกองทัพเงาทั้งหมดของซองจินวูจากเรื่อง Solo Leveling นั่นเองครับ
起きる。
ถ้าเพื่อนๆกำลังหงุดหงิดอยู่กับโฆษณา YouTube อยู่ หรืออยากจะปิดจอขณะเล่นเพลงเล่นวิดีโอไปด้วย ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนั้นรู้จักกับ YouTube Premium จาก NF Theater ที่จะให้เพื่อนๆนั้นจ่ายเพียงแค่ 69 บาท จากปกติ 209 บาท แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถใช้ YouTube Premium ได้แล้ว แถมยังสามารถล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์เลยครับ ใช้งานอีเมลของตัวเองได้เลย ต่ออายุกับเมลเดิมได้ตลอด ประวัติการรับชมไม่หาย แถมยังได้ YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปใช้ด้วย มีแอดมินเนี่ยคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาแล้วก็โดนลอยแพการันตีนะครับด้วยผู้ใช้งานมาแล้วกว่า 190,000 Account แถมด้วยรีวิวจากผู้ใช้งานจริงกว่า 5,000 คอมเมนต์ ทีนี้ไม่ว่าจะขับรถทำงานเล่นเกมเนี่ย ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจกันแล้วนะครับ ด้วยบริการของ NF Theater ที่เพียงแค่สแกน QR Code ที่อยู่ตรงบริเวณมุมซ้ายนี้ได้เลย เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆที่ใช้บริการยังสามารถลุ้นรับรางวัลกว่า 50,000 บาททุกสิ้นเดือนจากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วกว่า 30 ครั้งอีกด้วย ใครกำลังมองหาบริการดีๆ ไว้ใจได้ มีตัวตนอยู่จริง เดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ
ซึ่งก่อนที่เรานั้นจะไปดูแหละครับอยากจะให้เพื่อนๆนั้นมีในใจกันสักหนึ่งตัวแหละครับว่าถ้าเกิดสามารถเลือกทหารเงาออกมาได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นเพื่อนๆจะเลือกทหารเงาตนไหนออกมาจากใน list ด้านล่างคอมเมนต์บอกเรากันมาด้วยนะครับสำหรับใครที่เคยดูหรือเคยอ่านรวมไปถึงเคยเล่นเกมนะครับ Solo Leveling มาแล้วเนี่ยก็คงจะรู้กันใช่ไหมล่ะครับว่าตัวละครอย่างซองจินอูหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นชื่อเขาว่าซองจินวูนั้นเนี่ยเป็นคนที่มี skill เยอะแยะมากมายครับแถมยังสามารถเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆด้วยการอัปเกรดเลเวลของเขาได้อีกด้วยแถมการเติบโตของเขานั้นในแต่ละครั้งก็ทำให้ตัวตนของซองจินอูเองได้รับพลังใหม่มาเรื่อยๆซึ่งหนึ่งในพลังที่โดดเด่นของตัวเขาเลยก็มีชื่อว่าการสกัดเงานั่นเองครับโดยก่อนที่เรานั้นเนี่ยจะไปเล่าถึงเรื่องตัวตนของเงาอื่นๆกันนั่นเองครับเรานั้นเนี่ยในคอนเซปต์สารานุกรมโลกอนิเมะนะครับก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆนั้นมาทำความรู้จัก skill นี้กันก่อนโดยนั้นเป็น skill นะครับของซองจินอูที่ได้รับมาในช่วงการทำ quest เปลี่ยนคลาสอาชีพครับโดยเขานั้นเองจะสามารถใช้ skill นี้ กับศัตรูหรือเป้าหมายที่ตายไปแล้วเท่านั้น เพื่อทำการสร้างร่างเงาของเป้าหมายออกมาจากมานาที่ยังคงหลงเหลืออยู่ของเจ้าของร่างนั่นเองครับ อารมณ์ก็คล้ายๆกับการโคลนร่างนั้นขึ้นมาใหม่ ซึ่งก็ใช้ได้นะครับกับตั้งแต่ตัวของ monster หรือแม้กระทั่งตัวของ hunter คนอื่นๆเองก็ได้เช่นกันครับ เว้นแต่พวกที่เป็นเผ่าปีศาจที่มีพลังมานาล้วนๆไม่ได้มีกายเนื้อตัวของซองจินอูนั่นเองครับก็จะไม่สามารถสกัดเงาได้ครับ อีกทั้งตัวตนที่ทัดเทียมหรือแข็งแกร่งกว่าตัวของซองจินอูเอง เขานั้นจะไม่สามารถสกัดร่างเงาของเป้าหมายเหล่านั้นได้เช่นกัน โดยการสกัดเงานั่นเองครับจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างเหมือนกัน อย่างข้อแรกเลยก็คือการที่เป้าหมายที่ซองจินอูจะสกัดเงานั้น จะสามารถถูกสกัดได้เพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้น ซึ่งถ้าหากล้มเหลวครบ 3 ครั้งเมื่อไหร่เป้าหมายนั้นนะครับก็จะไม่สามารถถูกสกัดเงาได้อีก โดยมันนั้นก็จะขึ้นอยู่กับพลังของเป้าหมายที่ซองจินวูนั้นต้องการจะสกัดเงา หรือระยะเวลาที่เป้าหมายนั้นเสียชีวิตนานเกินไป ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยแหละครับที่อาจจะทำให้การสกัดเงานั้นไม่สำเร็จได้เช่นกัน ข้อต่อมาก็คือทหารเงาบางจำพวกครับก็จะไม่สามารถสื่อสารหรือมีสติปัญญาได้มากเท่าไหร่ เน้นทำตามคำสั่งของตัวซองจินอูอย่างเดียวเท่านั้น เว้นแต่พวกขุนพลเงาระดับสูงแหละครับที่สามารถคงสติปัญญาเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน จากกระบวนการสกัดเงา นอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับการคงอยู่ของร่างเงาที่ตัวซองจินอูสกัดมานั้น มันก็จำเป็นจะต้องใช้มานาของเขานะครับในการคงสภาพนะครับรวมไปถึงรักษาเงาพวกนั้นเอาไว้ด้วย ถึงแม้ว่าถ้าอยู่ในรูปแบบปกติอาจจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่ แต่หากร่างเงาเหล่านั้นนะครับได้รับบาดเจ็บก็จะต้องใช้มานาของซองจินอูนะครับในการรักษาร่างเงาเหล่านั้นด้วยทำให้เวลาการต่อสู้จริงเองครับก็ค่อนข้างจะกินพลังงานมานาของตัวเขาไม่น้อยกันเลยล่ะครับ ถึงแบบนั้นเองแล้วก็ใช่ว่าเหล่าเงาของซองจินอูนั้นจะอ่อนแอเพราะด้วยทักษะนะครับการเป็น player ของซองจินอูที่สามารถเพิ่มเลเวลตัวเองได้เรื่อยๆ ก็ทำให้พวกเงาเองครับสามารถเพิ่มเลเวลได้ด้วยการกำจัด monster เช่นเดียวกันครับทำให้เหล่าทหารเงาพวกนี้เองก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นไปได้เรื่อยๆอีกด้วยเหมือนกับตัวเจ้านายของพวกมันเลยล่ะครับโดยในเวลาปกติแล้วทหารเงาของซองจินอูนั่นเองครับจะอยู่ในเงาของเขาตลอดเวลา ซึ่งตัวของซองจินอูก็สามารถส่งพวกมันนะครับไปไว้ในเงาของคนอื่นๆ เพื่อคุ้มกันหรือจับตาดูเป้าหมายได้อีกด้วย นอกจากนั้นแล้วซองจินอูก็ยังสามารถยกเลิกการสกัดเงาได้อีกด้วยครับและอย่างที่เรานั้นได้บอกไปนะ ว่าตัวของทหารเงาเองครับก็มีระดับคลาสที่แตกต่างกันออกไป โดยจะแบ่งออกเป็น 8 ระดับด้วยกันตามนี้ครับระดับแรกระดับพื้นฐาน ซึ่งมันนั้นก็จะเป็นทหารเงาที่น่าจะอ่อนแอที่สุดแล้ว ซึ่งจะคอยเป็นลูกน้องให้กับเหล่าทหารเงาระดับอื่นๆอีกทีนึงครับคิดว่าโดยรวมแล้วทหารเงาระดับนี้ก็จะเป็นพวก monster ระดับทั่วไป ระดับที่2ครับระดับทั่วไป เจ้าพวกนี้จะเป็นระดับที่แข็งแกร่งขึ้นมามากกว่าเดิมนิดหน่อยนะ ว่ากันว่าในระดับนี้เนี่ยฝีมือของทหารเงานั้นจะเทียบเท่ากับ hunter ใน rank C กันเลยล่ะครับ ระดับที่ 3 ระดับสูง ทหารเงาในระดับนี้เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับ hunter ระดับ B ภายในเรื่อง ระดับที่ 4 อัศวินทหารเงาในระดับนี้นั่นเองครับตัวพวกเงานั่นเองจะมีความสามารถเทียบเท่ากับ hunter ในระดับ A กันเลยนะ แถมในระดับนี้เป็นต้นไป ทหารเหล่านี้ก็จะมักได้ชื่อนะครับจากตัวของซองจินอูอีกด้วย ระดับที่ 5 อัศวินชั้นสูงสำหรับทหารเงาในระดับนี้ครับจะมีความสามารถเทียบเท่ากับ hunter ในระดับ S ขั้นต้น อย่างตัวของแบ็กยุนโฮครับระดับที่ 6 ผู้บัญชาการทหารเงาในระดับนี้จะมีความสามารถเทียบเท่าหรือสูสีกับ hunter ระดับ S ขั้นสูง อย่างตัวของโกโต้ริวจิหรือตัวของโทมัสอังเดรกันเลยล่ะครับอีกทั้งในระดับนี้เองทหารเงาก็จะสามารถสื่อสารหรือพูดได้อีกด้วยนะระดับที่ 7 ระดับขุนพลในระดับนี้ความสามารถของทหารเงาจะพัฒนาสูงยิ่งกว่า hunter ในระดับ S ภายในเรื่องเลยล่ะครับอีกทั้งในระดับนี้ยังเป็นระดับขั้นสูงสุดที่ทหารเงานั้นจะสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นมาได้กันเลยระดับที่ 8 ระดับแม่ทัพระดับนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอกครับเพียงแค่ยศสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่ตัวของซองจินวูนั้นมอบให้กับทหารเงาที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาอีกทั้งทหารในระดับนี้ยังถือได้ว่าเป็นผู้ปกครองเหล่าเงาทั้งหมดจากตัวของซองจินอูอีกด้วยครับโดยทั้งหมดนี้เองนะครับก็จะเป็นการแบ่งระดับชั้นของเหล่าทหารเงาที่มีจำนวนมากจนนับไม่ถ้วนของซองจินอูอีกด้วยนะแค่ที่ระดับล่างๆเองเนี่ยก็นับไม่หวาดไม่ไหวกันแล้วล่ะครับแต่สำหรับทหารเงาที่มีบทบาทหลักๆและมีชื่อนั่นเองครับตัวของพวกเขาก็จะได้มีบทบาทในการต่อสู้ของซองจินอูไม่น้อยกันเลยทีเดียวเพราะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าขุนพลเงาทั้งหมดและทหารเงาเหล่านั้นมีใครกันบ้าง ถัดมาแท้งครับเดิมทีเจ้านี่นั่นเองครับเป็นหมีน้ำแข็งที่น่าจะอยู่ในเกตที่มีสภาพอากาศเป็นทุ่งหิมะซึ่งมันนั่นเองครับก็ถือได้ว่าเป็น monster ที่มีความแข็งแกร่งมากโดย hunter นะครับในระดับล่างทั่วๆไปนะครับแม้จะร่วมมือกันแล้วก็ยังสามารถจัดการมันลงไปได้ยากกันเลยล่ะครับโดยตัวของซองจินอูนั่นเองได้เผชิญหน้ากับมันในเหตุการณ์ที่เกตนั้นได้กลายเป็นเกตสีแดงนั่นเองโดยคนที่จัดการกับมันก็คือตัวของอีกรีดอีกนั่นแหละครับจนกระทั่งตัวของซองจินอูได้สังเกตว่ามีเจ้าหมีตัวหนึ่งนะครับที่ดูท่าจะใช้งานได้เขาก็เลยสกัดเงามันออกมาก่อนที่จะเปลี่ยนมันนะครับให้กลายเป็นหนึ่งในทหารเงาของเขารวมๆแล้วเจ้าแท้งนี่เองนะครับก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายอะไรมากนักแต่ในช่วงแรกเองครับมันก็นับได้ว่าเป็นกำลังรบหลักสำคัญนะครับของซองจินอูที่เชื่อใจได้พอสมควรเลยล่ะน่าเสียดายแหละครับที่มันนั้นไม่สามารถสื่อสารได้แต่ก็ดูเหมือนว่ามันเองก็จะมีสติปัญญามากพอที่จะรับคำสั่งและทำงานร่วมกับขุนพลเงาคนอื่นๆได้อีกด้วยเหมือนกันครับซึ่งการโจมตีของแท้งส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการจู่โจมด้วยกรงเล็บเหมือนกับสัตว์ป่าทั่วไปแต่ด้วยการเสริมแกร่งนะครับจากพลังการสกัดเงาก็ทำให้มันนะแข็งแกร่งไม่น้อยหน้าจนกลายเป็นสัตว์เงาที่แข็งแกร่งในระดับอัศวินได้กันเลยทีเดียวล่ะครับมาต่อกันที่ไคเซลครับเดิมทีแล้วไคเซลนั้นเป็นไวเวิร์นขนาดยักษ์ที่เป็นสัตว์ของผู้ปกครองหอคอยปีศาจชั้นที่100ที่มีชื่อว่าบารันครับแต่เดิมมันนั้นมีชื่อว่าไคเซลลินแต่ตอนที่ซองจินอูตั้งชื่อให้มันดันเหลือเพียงแค่ว่าไคเซลเท่านั้นเพราะเขานั้นจำชื่อเต็มๆของมันไม่ได้ครับโดยหลังจากที่ซองจินอูสามารถพิชิตหอคอยปีศาจชั้นที่100ได้แล้วเขาก็ได้ทำการสกัดเงาของไวเวิร์นตัวนี้มาใช้นะครับเพื่อเป็นทหารเงาของเขาแต่ว่าจริงๆแล้วตัวของไคเซลนั้นไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้มากมายเท่าไหร่นะทำให้ซองจินอูนั้นมักจะใช้มันในการเดินทางที่ต้องใช้ระยะทางไกลๆที่เขานั้นไม่สามารถใช้ skill แลกเปลี่ยนเงาได้นั่นเองอารมณ์ก็คล้ายๆกับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวอะไรประมาณนี้นี่แหละครับถึงแบบนั้นเองแล้วตัวของไคเซลก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับอัศวินกันเลยทีเดียวนะเพราะงั้นเจ้าไวเวิร์นตัวนี้เองก็พอจะสู้ได้ดีอยู่เหมือนกันครับ ต่อมาครับไอออนครับเขาคนนี้นะครับเป็น hunter คนแรกที่ตัวของซองจินอูนั้นได้ทำการสกัดเงามาเป็นกองทัพของเขาครับแต่เดิมเนี่ยเขามีชื่อว่าคิมชอครับเป็น hunter rank A ที่อยู่ใน guild White Tiger โดยเขานั่นเองครับเป็นหนึ่งผู้นำที่ได้พา hunter ฝึกหัดรวมไปถึงตัวของซองจินอูนั้นเข้าไปใน gate นะครับที่ได้เปลี่ยนกลายเป็น gate สีแดงเดิมทีแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวครับและคิดจะทิ้ง hunter ที่ดูอ่อนแอเอาไว้และพาพวกที่แข็งแกร่งไปสำรวจเท่านั้นแต่หลังจากที่พวกเขาได้โดนเอลน้ำแข็งจัดการจนเหลือเพียงแค่ตัวของคิมชอคนเดียวแล้วเขาเนี่ยก็เลยหนีกลับมาครับและได้พบว่าทีมของซองจินอูที่ถูกทิ้งเอาไว้นั้นกลับอยู่อย่างสุขสบายทำให้ตัวของคิมชอโกรธคนพวกนี้มากๆและหาทางกำจัดซองจินอูเพราะว่าเขานั้นเชื่อว่าเบื้องหลังทั้งหมดคือตัวของซองจินอูนั่นเองครับทั้งที่คนพาคนอื่นไปตายเนี่ยก็คือพี่แกแท้ๆนะจนกระทั่งถึงช่วงนะครับการต่อสู้กับเหล่าเอลน้ำแข็งจังหวะนั้นนั่นเองนะครับคิมชอก็เลยทำการสบโอกาสที่จะจัดการกับซองจินอูแต่พี่ซองของเรานะครับก็ได้รู้ทันอยู่แล้วเลยจัดการเตรียมอีกรีดเอาไว้เพื่อทำการจัดการกับเขาลงได้ในที่สุดก่อนที่ซองจินอูนั้นนะครับจะได้ทำการสกัดเงาของคิมชอออกมาและได้ตั้งชื่อใหม่ให้ว่าไอออนนั่นเองครับโดยหลังจากที่ตัวของไอออนได้กลายมาเป็นทหารเงาของซองจินอูแล้วเขาก็ได้กลายเป็นทหารที่ซื่อสัตย์คนหนึ่งของซองจินอูเลยก็ว่าได้สั่งอะไรก็ทำหมดแหละครับไม่เคยค้านอะไรเลยสักครั้งแต่ก็ยังติดนิสัยเสียนะครับในตอนมีชีวิตอย่างการเยาะเย้ยศัตรูหรือคนที่อ่อนแอกว่าอยู่เสมอโดยตำแหน่งของไอออนนั่นเองครับโดยรวมแล้วจะมีตำแหน่งเป็นตัวชนให้กับทีมครับเพราะเขานั้นสามารถยั่วยุศัตรูได้อีกทั้งยังมีความทนทานสูงเช่นกันทำให้ตัวของไอออนนั้นมักจะไปอยู่ในแนวหน้าบ่อยๆถึงแบบนั้นเองแล้วครับความสามารถในการต่อสู้ของไอออนเองก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับทำให้เขานั้นกลายเป็นทหารเงาระดับอัศวินชั้นสูงกันเลยทีเดียวจีมานะครับหรือซีมาแต่เดิมแล้วเนี่ยเจ้านี่นะครับเป็น monster ระดับ A ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกันพอสมควรเลยล่ะครับโดยร่างกายของมันจะประกอบไปด้วยเกล็ดซะส่วนใหญ่อีกทั้งยังมีอาวุธเป็นตรีศูนย์เพื่อใช้ในการโจมตีอีกด้วยปกติแล้วนั้นมันจะปรากฏออกมาใน dungeon ที่มีสภาพแวดล้อมเป็นน้ำซึ่งความแข็งแกร่งของมันในระดับ A นั้นก็ไม่ใช่เล่นๆกันเลยนะเพราะมันนั้นก็ถือได้ว่าเป็น monster ที่รับมือได้ยากใช่ย่อยอยู่เหมือนกันแต่ซองจินอูเองก็ได้จัดการมันและได้สกัดเงาออกมาก่อนที่จะตั้งชื่อให้มันว่าจีมาหรือซีมานั่นเองครับโดยทั่วไปแล้วพลังของเจ้าจีมานี้เองก็จะเป็นการโจมตีด้วยพละกำลังเป็นหลักรวมไปถึงการใช้อาวุธของมันอีกด้วยแน่นอนแหละครับว่าอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนักเมื่อเทียบกับระดับขุนพลแต่ถ้าเป็นระดับ monster ขนาดนี้ก็ถือได้ว่าเจ้าจีมานะแข็งแกร่งไม่น้อยกันเลยครับโดยระดับความแข็งแกร่งของมันจะถูกจัดอยู่ในระดับอัศวินชั้นสูงกันเลยทีเดียวมินบยองกูเขาคนนี้นะครับเป็น healer ระดับ S ของเกาหลีที่ได้ตัดสินใจเกษียณตัวเองออกมาครับเพราะว่าในเหตุการณ์การโจมตีเกาะเชจูนะครับเพื่อจะทำลายรังมดซึ่งเป็น monster ระดับสูงนั้นทีมของเขาก็ได้ล้มเหลวจากการต่อสู้ในครั้งนั้นอีกทั้งมันก็ยังทำให้เขาสูญเสียเพื่อนคนสำคัญไปอีกด้วยนั่นเลยทำให้มินบยองกูนั้นตัดสินใจเลิกเดินทางในสายอาชีพ hunter ไปในที่สุดแต่ในช่วงการโจมตีเกาะเชจูครั้งที่ 4 นั่นเองครับมินบยองกูก็ได้ตัดสินใจนะครับในการเข้าร่วมทีมโจมตีอีกครั้งกับคณะโจมตีครั้งนี้ไปในที่สุดซึ่งทุกอย่างก็ดูจะราบรื่นนะครับเพราะสุดท้ายแล้วพวกเขาก็สามารถจัดการกับราชินีมดลงไปได้แต่ไม่นานพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับทหารมดที่แข็งแกร่งที่สุดแน่นอนแหละครับว่ามันก็คือตัวของเบรุที่ยังไม่ได้กลายเป็นร่างเงานั่นเองซึ่งมันก็เลือกที่จะจัดการกับมินบยองกูอย่างโหดเหี้ยมก่อนเป็นคนแรกเพราะการที่ healer ตายไปก็เท่ากับว่าฝ่ายศัตรูนั้นจะเสียเปรียบมากนั่นเองแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ได้ถูกซองจินอูจัดการลงไปในที่สุดซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นเอง hunter คนสนิทของซองจินอูที่มีชื่อว่าชาแฮ อินได้รับบาดเจ็บหนักจนถึงขั้นไม่รอดแน่ๆแหละครับถ้าไม่ได้รับการรักษาในตอนนั้นทำให้ซองจินอูนั้นตัดสินใจสกัดเงาร่างของมินบยองกูขึ้นมาเพื่อรักษาชาแฮอินเอาไว้ซึ่งพลังของมินบยองกูในการรักษานั่นเองก็มีประสิทธิภาพสูงมากๆจนน่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวของซองจินวูแน่ๆแต่ตัวของแบ็กยุนโฮก็ได้ขอร้องให้ปลดปล่อยมินบยองกูไปเพราะเขานั้นอยากให้เพื่อนคนนี้ได้พักผ่อนอย่างสงบสักทีนะครับทำให้ซองจินอูตัดสินใจทำตามคำขอและยกเลิกการสกัดเงามินบยองกูไปครับ คามิชนับได้ว่าเจ้านี่ครับเคยเป็นหายนะของมนุษยชาติกันเลยก็ว่าได้เพราะตัวของมันนั้นคือ monster มังกรในระดับ S ที่ฆ่าชีวิตของผู้คนทางฝั่งอเมริกาไปได้อย่างมากมายโชคดีที่มันนั้นถูกกำจัดลงไปได้ทำให้ทวีปนั้นไม่ถูกกวาดล้างไปซะก่อนแต่เดิมมันคือลูกน้องของราชามังกรอย่างเอนทาเรสจักรพรรดิแห่งการทำลายล้างทำให้พละกำลังและความแข็งแกร่งของมันค่อนข้างจะยากเกินจะจินตนาการได้เลยล่ะครับโดยหลังจากที่มันถูกกำจัดลงซากของมันก็ได้ถูกเก็บเอาไว้โดยสมาคม hunter ของทางฝั่งอเมริกาซึ่งในช่วงการประชุม hunter นานาชาตินั่นเองตัวของซองจินอูก็ได้มีโอกาสเข้าไปเจอกับซากตัวของคามิชจริงๆนั่นเลยทำให้ซองจินอูได้ทดลองใช้ skill สกัดเงาของเขาในการคืนชีพร่างเงาให้กับคามิชครับแน่นอนว่าซองจินวูสามารถสกัดเงาได้สำเร็จแต่ด้วยระยะเวลาที่ตัวของคามิชนั้นเสียชีวิตมานานแล้วทำให้ร่างของมันนั้นไม่สามารถคงรูปได้เป็นเวลานานถึงแบบนั้นเองแล้วมันก็ได้แสดงพลังของ monster ระดับ S ออกมาได้อย่างน่าเกรงขามยังไงก็ตามเนื่องจากการที่มันตกอยู่ภายใต้ skill สกัดเงาทำให้สุดท้ายคามิชเองก็เคารพและเชื่อฟังซองจินวูเหมือนกันน่าเสียดายเลยครับที่ตัวร่างเงานี้ไม่สามารถคงรูปเอาไว้ได้นานทำให้ตัวของคามิชเองก็เสียใจไม่น้อยที่ไม่ได้รับใช้ว่าที่จักรพรรดิเงาคนใหม่อย่างซองจินวูแต่ก่อนที่มันจะสลายไปคามิชก็ได้เตือนถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามาให้กับซองจินวูได้รับรู้อีกด้วยถือว่าแม้จะเป็นทหารเงาที่มีอายุสั้นที่สุดแต่ก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับตัวของซองจินวูได้จนถึงวินาทีสุดท้ายกันเลยล่ะครับ มาต่อกันที่ยักษ์เงาครับ พวกมันเดิมทีแล้วเนี่ยเป็น monster เผ่ายักษ์ที่มีระดับพลังเนี่ยอยู่ใน rank S กันเลยก็ว่าได้ พวกมันนั้นปรากฏตัวออกมาในช่วงเหตุการณ์ Dungeon Break ที่โตเกียว ประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ซึ่งพวกมันเองก็มีพละกำลังที่แข็งแกร่งมาก ถึงขั้นสามารถทำลาย barrier ของ hunter ระดับ S อย่างยูริออลอฟได้อย่างไม่ยากเย็นกันเลยด้วยซ้ำทำให้พวกมันถ้าสามารถหลุดออกมาที่โลกได้แล้วก็บอกไว้เลยครับว่าน่าจะเป็นหายนะระดับพอๆกับคามิชอย่างแน่นอน แต่ก็โชคดีแหละครับที่ซองจินอูเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะเข้าไปจัดการเอาไว้ได้ทันทำให้เหล่ายักษ์พวกนั้นถูกกำจัดลงไป ซึ่งซองจินอูเองก็ไม่ปล่อยให้ศพของพวกมันนั้นเสียเปล่านะครับเพราะเขาได้ทำการสกัดเงาของพวกยักษ์เหล่านี้มาได้ถึง 28 ตัวด้วยกัน ซึ่งพวกมันก็มีความแข็งแกร่งในระดับอัศวินระดับสูงที่มันนั้นสามารถต่อสู้กับ hunter ระดับ S ได้แบบสบายๆกันเลยล่ะครับ มาดูต่อกันเลยนะครับกับทัสหรือเจ้าเขี้ยวครับสำหรับเจ้านี่เดิมทีแล้วมันเป็นออคระดับสูงที่มีชื่อว่าคาเกากันครับ โดยมันนั้นเป็นหัวหน้าเผ่าออคที่มีสติปัญญาในระดับสูงมากๆ โดยนอกจากมันนั้นจะมีความสามารถทางด้านเวทมนต์ที่แข็งแกร่งสุดๆแล้ว มันก็ยังสามารถพูดภาษาของมนุษย์ได้อีกด้วย และด้วยระดับพลังขนาดนั้น มันก็เลยทำให้ตัวของคาเกากันนั้น มักจะดูถูกมนุษย์และมองมนุษย์เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำเท่านั้น แน่นอนแหละครับว่าสุดท้ายแล้วมันก็ได้ถูกตัวของซองจินอูจัดการลงไปได้ ในช่วงท้ายของการต่อสู้ครับที่ไปกับทีมของซงกีฮุนจากกิล hunter ครับ โดยหลังจากนั้นตัวของซองจินอูเลยได้ทำการสกัดร่างเงาของมันขึ้นมา และได้ทำการให้ชื่อใหม่มันว่าทัสนั่นเอง โดยรวมแล้วตัวของทัสนั้นจะโดดเด่นในด้านการใช้พลังเวทเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์รูปแบบไหนเขาก็สามารถใช้มันได้อย่างชำนาญกันเลยทีเดียว ซึ่งเขาก็แข็งแกร่งจนขนาดที่ตัวของซอนจินอูนั้นได้มอบไอเทมที่ช่วยเหลือในการโจมตีด้วยเวทมนต์ที่รุนแรงขึ้น 2 เท่า ให้กับตัวของทัสเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งเขาเองก็เรียกได้ว่ายอมพลีกายถวายชีพ เพื่อจะเป็นกำลังรบที่มีประโยชน์ให้กับซองจินอูอย่างไร้ข้อโต้แย้งอีกด้วย และเพราะปฏิภาณนั้นเองครับก็ทำให้ความแข็งแกร่งของทัสนั้นก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับขั้นของผู้บัญชาการเพียงไม่กี่คนของกองทัพเงาได้เลยล่ะครับ ถัดมาราชินีมดครับแน่นอนครับว่าเจ้านี้เองก็เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับตัวของเบรุเหมือนกันนะ โดยมันนั้นนั่นเองครับเป็น monster ระดับ S ที่ได้บุกมายังเกาะเชจู เพื่อยึดเอาเกาะเป็นฐานที่ตั้ง ซึ่งตัวของมันเองก็มีความสามารถในการเพาะพันธุ์เหล่าทหารมดออกมามากมายเพื่อสร้างกองทัพในการออกล่าอาหาร ซึ่งก็คือตัวของมนุษย์นั่นเองครับซึ่งความแข็งแกร่งของเหล่ามดนั่นเองก็ไม่ใช่เล่นๆเพราะรัฐบาลเกาหลีเองก็พยายามจะส่ง hunter ระดับสูงไปจัดการเพื่อยึดเกาะเชจูคืนมาถึง 3 ครั้ง แต่ก็ไม่เคยสำเร็จสักครั้งเลยล่ะครับนอกจากนั้นแล้วเองตัวของราชินีมดก็ยังสามารถวิวัฒนาการเหล่าทหารมดของมันได้อีกด้วย โดยสิ่งที่น่าจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือเจ้าเบรุขุนพลเงาของซองจินอูนั่นเองครับ ซึ่งในเหตุการณ์การบุกครั้งที่ 4 ที่มีตัวของซองจินอูและ hunter ของทางฝั่งญี่ปุ่นเข้ามาร่วมด้วย hunter ของฝั่งเกาหลีก็ได้เป็นคนจัดการกับราชินีมดลงไป โดยหลังจากที่ซองจินอูได้ตามมาเก็บงานจนเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้สกัดเงาของพวกทหารมดทั้งหมดรวมถึงตัวของราชินีมดด้วย แต่เบรุเองก็ได้อธิบายว่าตัวของราชินีมดนั้นไม่มีความสามารถในการต่อสู้ที่โดดเด่นอะไรเลยเพราะหน้าที่หลักๆของเธอคือการแพร่พันธุ์เหล่าทหารมดทำให้ท้ายที่สุดแล้วซองจินอูจึงยกเลิกการสกัดเงาของราชินีมดไปนั่นเองครับ เงาตนถัดไปกรีดสำหรับกรีดนั้นเป็นทหารเงาอีกหนึ่งคนที่เคยเป็น hunter มาก่อนแถมยังเป็น hunter ระดับ S อีกด้วย เดิมทีเขานั้นมีชื่อว่าฮวังดงซูครับสังกัดเนี่ยจะอยู่ในกิลด์ Scavenger ในอเมริกา ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่ใช่ hunter ที่ดีกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะตัวของฮวังดงซูและพี่ชายของเขาที่มีชื่อว่าฮวังดงซอกมักจะใช้อำนาจในการเป็น hunter ระดับสูงกระทำเรื่องผิดๆอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะพี่ของเขานั้นถือได้ว่าเป็นคนชั่วกันเลยก็ว่าได้เพราะเขานั้นจะล่อพวก hunter rank ต่ำๆไปใน dungeon แล้วจัดการเก็บแบบเงียบๆก่อนที่จะเอาของมีค่าเหล่านั้นกลับมาครับซึ่งตัวของซองจินอูเองก็เกือบจะกลายเป็นเหยื่อไปด้วยโชคดีแหละครับที่ในตอนนั้นพลังของซองจินวูก็แข็งแกร่งขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วพี่แกเลยจัดการกลุ่มของฮวังดองซอกไปได้อย่างไม่ยากเย็นกันสักเท่าไหร่แต่นั่นเองก็ทำให้ฮวังดงซูนั้นรู้สึกระแคะระคายใจในการตายของพี่ชายตัวเองจนไปตามสืบมาและรู้ว่ามันนั้นน่าจะเป็นฝีมือของซองจินวูนั่นแหละครับเขาเลยต้องการจะกำจัดซองจินวูเพื่อแก้แค้นให้พี่ชายของเขาซึ่งในช่วงการประชุม hunter นานาชาติที่อเมริกาเองตัวของฮวังดงซูก็ได้ใช้วิธีการจับยูจินโฮเพื่อนร่วมงานคนสำคัญของพี่ซองจินอูเอาไว้เป็นตัวประกันทำให้ท้ายที่สุดพี่ซองของเราก็ได้เลือดขึ้นหน้าซัดหมดไปตั้งแต่ตัวของฮวังดงซูไปจนถึงหัวหน้ากิลด์ Scavenger กันเลยทีเดียวโดยหลังจากจบการต่อสู้แล้ว ซองจินอูก็ได้สกัดเงาเพื่อปลุกร่างของฮวังดงซูขึ้นมาและได้ตั้งชื่อให้กับมันใหม่ว่ากรีดที่หมายถึงความโลภนั่นเองครับในตอนที่เป็นร่างเงาบุคลิกของกรีดจะต่างออกไปจากช่วงที่มีชีวิตอยู่พอสมควรโดยกรีดนั้นจะค่อนข้างเงียบขรึมอ่อนน้อมถ่อมตนและดูสงบเสงี่ยมมากกว่าคนอื่นๆกันเลยครับแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วในช่วงการต่อสู้เขาก็มักจะแสดงให้เห็นความป่าเถื่อนออกมาอยู่เหมือนกันแถมกรีดเองก็มักจะเป็นทหารเงาที่ถูกซงจินอูนั้นสั่งลงโทษอยู่บ่อยๆอีกด้วยสงสัยพี่แกนั้นน่าจะแค้นไม่หายกันนะครับโดยรวมแล้วพลังของกรีดจะเน้นหนักไปทางด้านพละกำลังที่มหาศาลเหมือนกับตอนที่เขานั้นยังเป็น hunter ซึ่งเขานั้นก็แข็งแกร่งมากๆถึงขนาดที่พอจะต่อต้านกับพลังจากตัวจักรพรรดิน้ำแข็งได้ในระดับหนึ่งกันเลยล่ะครับน่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าตัวของกรีดเองจะไม่ได้ถูกยกระดับพลังของตัวเองขึ้นมามากมายนักในตอนที่เป็นทหารเงาแต่จากพลังพื้นฐานที่เขานั้นเคยเป็นถึง hunter ระดับ S นั้นทำให้กรีดนั้นได้มีระดับพลังสูงถึงขั้นผู้บัญชาการกันเลยทีเดียวล่ะครับ มาดูกันที่ระดับ rank ของขุนพลเงาของซองจินวูกันบ้างครับ อย่างตัวแรกก็คืออีกรีดครับสำหรับตัวของอีกรีดนั่นเองครับก็เป็นขุนพลเงาชั้นสูงตนแรกที่ตัวของซองจินอูได้สกัดเงามาได้สำเร็จ แต่เดิมตัวของอีกรีดนั้นเป็นอัศวินผู้รับใช้ของจักรพรรดิเงารุ่นแรกมาก่อน แต่ด้วยเหตุผลในอดีตครับทำให้ท้ายที่สุดแล้วอีกรีดนะครับก็ได้รับหน้าที่ในการทดสอบว่าที่จักรพรรดิเงาคนต่อไปนั่นเองโดยหลังจากที่เขาได้ทำการต่อสู้กับซองจินวูและได้พ่ายแพ้ลงไปแล้ว ตัวของซองจินวูก็ได้ใช้ skill สกัดเงาของเขาในการปลุกร่างเงาของอีกริดให้ตื่นขึ้นมา ก่อนที่จะได้กลายมาเป็นอัศวินนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงแรกของซองจินอูกันเลยล่ะครับ โดยรวมแล้วตัวของอีกริดนั้นมีความเป็นนักดาบที่มีทักษะสูงมากๆ ทั้งพลังโจมตีและพลังความรวดเร็วของเขานั้นนะครับเรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใครในเหล่าบรรดากองทัพเงาของซองจินอูเลยนะครับในช่วงท้ายความแข็งแกร่งของอีกริดนั้นก็ได้ไปอยู่ในระดับขั้นจอมพล และยังได้มีชื่อว่าเป็นนักดาบเงาที่เก่งกาจที่สุดอีกด้วยครับ
我々の想像を超える。
มาต่อกันที่เบรุครับ เรียกได้ว่าเขาคนนี้เป็นนักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในเหล่าบรรดาขุนพลเงาที่ตัวของซองจินอูมีเลยก็ว่าได้ โดยเดิมทีแล้วนั้นมันเป็นมดนะครับที่เป็นเผ่าพันธุ์จากมิติอื่น ซึ่งมันนั้นเองครับก็ได้ปรากฏตัวออกมาในช่วงศึกกวาดล้างรังมดที่เกาะเชจูนั่นเอง โดยเขานั้นเป็นเพียงมดตัวเดียวที่วิวัฒนาการออกมาได้อย่างแข็งแกร่ง และสามารถจัดการกับ hunter ระดับ S ไปได้หลายคนด้วยฝีมือของเขาเพียงแค่คนเดียวอีกด้วย แต่ด้วยพลังของซองจินอูนั้นก็ได้ทำให้เขาสามารถจัดการกับอัศวินมดตัวนี้ลงไปได้ในที่สุด ก่อนที่เขาจะได้สกัดมันออกมากลายเป็นทหารเงา และตั้งชื่อให้กับมันว่าเบรุครับ น่าแปลกแหละครับที่ตัวของเบรุนั้น แต่เดิมเป็น monster แต่เขานั้นสามารถสื่อสารด้วยภาษาของมนุษย์ได้อย่างอิสระ แต่มันนั้นก็ทำให้ซองจินอูสามารถใช้งานเขาได้แบบไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่ แน่นอนแหละว่าสัญชาตญาณนักล่าอันกระหายเลือดนั้นก็ยังคงติดตัวมาด้วย แม้จะเป็นทหารเงาแล้ว แต่พี่เบรุแกเองเนี่ยถ้าได้ฆ่าเมื่อไหร่ก็จะฟันไม่เลี้ยง ไม่เคยออมแรงกันสักครั้งเดียวเลยล่ะครับด้วยกรงเล็บการโจมตีของเขาแถมยังมีปีกที่คอยช่วยให้เขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแม้ในอากาศอีกด้วย และมักจะพยายามทำผลงานให้ตัวของซองจินอูนั้นพอใจมากที่สุดอยู่เสมอ ถือได้ว่าพี่แกนั้นเป็นซิมขั้นสุดยอดนะครับของซองจินอูเนี่ยก็คงจะไม่ผิดแหละครับเพราะใครที่ประกาศว่าเป็นศัตรูของซองจินอูเมื่อไหร่แล้วเนี่ยไม่เคยได้ตายดีสักคนแหละครับพี่เบรุของเรานั้นฟันเรียบและถึงแม้ว่าเขานั้นจะอารมณ์ร้อนมากแค่ไหนก็ตามแต่เบรุเองก็ยังคงฟังคำสั่งของซองจินอูอยู่เสมอและไม่เคยทรยศความไว้ใจเลยสักครั้งนั่นเลยทำให้ตัวของเบรุนั้นได้รับความน่าเชื่อถือจากซองจินอูมาเป็นอันดับต้นๆกันเลยล่ะครับเสียดายอย่างเดียวก็คือพี่แกนั้นชอบพูดอะไรที่มันดูเป็นละครย้อนยุคไปนิดนึงเพราะพี่แกนั้นมักจะชอบเรียนรู้วัฒนธรรมเกาหลีนะครับผ่านทางละครจักรวงเลยทำให้คำพูดหลังๆมาเนี่ยจะดูแบบลิเกแปลกๆแต่นอกจากนั้นเองแล้วตัวของเบรุก็ยังขัดเกลาฝีมือของตัวเองเรื่อยๆเพื่อที่เขานั้นจะได้กลายเป็นแม่ทัพของเหล่าขุนพลเงาอีกด้วยแม่เรียกได้ว่าพี่เบรุของเรานั้นทะเยอทะยานสุดๆกันไปเลยนะครับซึ่งความมุ่งมั่นของเบรุมันก็ทำให้เขานั้นสามารถเป็นได้ถึงระดับขุนพลกันเลยทีเดียวบอกได้เลยแหละครับว่าแค่มาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยก็มีไม่กี่คนแล้วเพราะงั้นเจ้าเบรุเองก็เป็นหนึ่งในขุนพลเงาที่แข็งแกร่งที่สุดอีกหนึ่งตนนะครับของซองจินอูเลยล่ะครับ เงาตนถัดไปเบลเลียนครับสำหรับเขาคนนี้นะครับเคยเป็นถึงแม่ทัพแห่งเงาผู้อยู่เคียงข้างองค์จักรพรรดิแห่งเงารุ่นแรกอย่างตัวของแอชบอนมาก่อนกันเลยทีเดียวโดยตัวของเบลเลียนเองก็เป็นทหารเงาคนแรกนะครับที่ตัวของแอชบอนปลุกขึ้นมาอีกด้วยไม่แปลกใจแหละครับว่าทำไมเขาถึงได้กลายมาเป็นแม่ทัพได้ซึ่งเขานั้นก็มีพลังในการรบที่แข็งแกร่งมากๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านการต่อสู้หรือการวางแผนต่างๆรวมไปถึงไหวพริบนะครับในสนามรบเองตัวของบิลเลียนก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่เลิศเลอในทุกๆด้านกันเลยทีเดียวแถมอาวุธของเขานั้นก็ยังมีความพิเศษที่มันนั้นเป็นดาบใหญ่ที่สามารถยืดหดได้เหมือนกับดาบของอาบาไรเรนจิจากเรื่องบรีดกันเลยล่ะครับนั่นเลยทำให้เบลเลียนนั้นกลายเป็นแม่ทัพของเหล่ากองทัพเงาทั้งหมดอีกด้วยโดยการปรากฏตัวของเขานะครับที่ได้พบกับซองจินอูในครั้งแรกเกิดจากการที่ gate นั้นได้แตกออกใจกลางกรุงโซลแทนที่ gate นั้นนะครับจะมี monster ระดับสูงออกมาแต่สิ่งที่ออกมากลับเป็นกองทัพของจักรพรรดิเงารุ่นแรกที่นำโดยตัวของเบลเลียนและพวกเขานั้นก็ได้ร่วมกับกองทัพของซองจินอูภายใต้ชื่อจักรพรรดิเงารุ่นที่2เพื่อที่จะเตรียมตัวรับศึกการต่อสู้ระหว่างเหล่าจักรพรรดินั่นเองถึงแม้ว่าตัวของเบลเลียนจะเป็นกองทัพของแอชบอนก็ตามแต่ด้วยท่าทีลักษณะนิสัยการตัดสินใจรวมไปถึงบรรยากาศของซองจินอูมันก็เหมือนกับตัวของแอชบอนมากๆทำให้เบลเลียนนั้นตัดสินใจติดตามและเป็นกำลังรบให้กับตัวของจักรพรรดิเงารุ่นที่2อย่างซองจินอูไปในที่สุดครับ
よろしく頼む。
แน่นอนแหละครับว่าจริงๆแล้วกองทัพเงาทั้งหมดของตัวซองจินอูนั้นมีอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะถ้านับเฉพาะที่พี่ซองจินอูนั้นเขาหามาได้เนี่ยก็เป็นแสนแล้วยิ่งถ้านับไปถึงตอนจบของเรื่องที่รวมกองทัพเงาของแอชบอนเข้าไปด้วยแล้วเนี่ยก็น่าจะมีมากถึง10ล้านกว่าคนเลยก็ว่าได้แค่จำนวนนี้เองนะครับก็เพียงพอแล้วที่จะบ่งบอกว่ากองทัพของซองจินอูนั้นแข็งแกร่งขนาดไหนนั่นเลยทำให้เขานั้นกลายเป็นสุดยอด hunter ที่แข็งแกร่งที่สุดจากเรื่อง Solo Leveling และสมฐานะในนามของจักรพรรดิเงากันแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ข้อมูลตรงไหนตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอีกทั้งเพื่อนๆนั้นก็ยังสามารถช่วยแก้ไขข้อมูลให้กับทางเราในช่องคอมเมนต์ได้อีกด้วยพวกเราทีมของ Anidex นั้นก็ขอปิดหน้าสมุดของซองจินวูในส่วนข้อมูลของพวกทหารเงาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วล่ะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ